Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Just a touch of your love, just a touch of your
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox เก้าอี้สนามของ ikea นะครับ รุ่น Aspholmen รหัสก็ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับว่ามันเป็นยังไง คือผมซื้อโต๊ะรุ่นเดียวกัน ชื่อรุ่นเดียวกันเนี้ยมาแล้ว แต่ทีเนี้ยของมันเก้าอี้ของมันหมด ของมันเพิ่งจะมาวันนี้ ผมก็ไปถอยมาเลย เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เก้าอี้ตัวนี้ที่ ikea ขายอยู่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ผมซื้อมาทั้งหมดสองตัว ก็จ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อ่ะ อันนี้แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะพับมาในกล่องอย่างนี้นะครับ เวลาใช้งานเราก็ต้องมากางออก จับกางได้เลยครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เก้าอี้รุ่น Aspholmen ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจาก ikea นะครับ ก็แค่กางออกมาก็ใช้งานได้เลยอันนี้เป็นโต๊ะสนามจาก ikea ที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเก้าอี้รุ่น Aspholmen แล้วก็โต๊ะรุ่น Aspholmen ถ่ายให้ดูภาพรวมนะครับว่ามันสวยงามตามนี้นะครับ เก้าอี้ราคาตัวละ เจ็ดร้อยห้าสิบ โต๊ะตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็สวยงามครับ สำหรับวันนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ